งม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 ห้อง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 อาหารเช้าอร่อยใช่ไหมล่ะเบิร์ดเดย์มินซึมอะลงมาทำให้ตั้งแต่ตีสี่เลยนะ ห้อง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  thank you อุ๊อุ๊อุ๊ปวดอึปวดอึอุ๊ยกินปุ๊บก็จะอึปั๊บเลยเหรอไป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 หาที่เข้าห้องน้ำไปเบิร์ดเดย์ห้อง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  ขอบคุณสำหรับมื้อเช้าของพี่ๆด้วยนะเด็กๆเก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองก็ได้ดูแลหมาก็ดีแถมยังทำอาหารเช้าเลี้ยงพวกพี่อีกใช่ใช่ใช่พี่หายเหนื่อยไปเยอะเลยแบ่งกันทำคนละมื้อเนาะอิ่มกันแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อจ๊ะเดี๋ยวมินโซจะล้างจานค่ะเดี๋ยวมินเซจะถูบ้านค่ะเดี๋ยวมินซึมจะซักผ้าค่ะเยี่ยมมากเป็นเด็กดีแล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองงั้นเดี๋ยวมื้อกลางวันไปกินข้าวที่บ้านพี่นะเดี๋ยวพี่ทำของอร่อยอร่อยเลี้ยงเองป้าเปปเปอร์มินต์กลับไปจัดการกับบ้านเรากันบ้างดีกว่าป้าอุ๊ยอุ๊ยจริงด้วยกลับกลับโหเปปเปอร์มินจะรีบไปเล่นเกมเล่นค้างไว้ท่อเปปเปอร์มินทำตัวเป็นเด็กดีแบบน้องๆมั่งสิกลับไปไปถูบ้านเลยนะโอ้ยถูบ้านเลยเหรอ อ่ะทุกคนแยกย้ายทำหน้าที่เดี๋ยวมินเซ่จะขึ้นไปถูชั้นบนกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะถูให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลย งั้นมินโซไปล้างจานแล้วนะ เก็บจานเก็บจานมินซึมก็ต้องมาซักผ้า โหผ้าเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวต้องแยกผ้าสีกับผ้าขาวซะหน่อย ถูถูถู เอ จะใช่บ้านนี้ไหมเนี่ยแต่ส่องส่องดูเด็กสามคนก็ดูน่าจะใช่นะนี่นี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก๊อกก๊อกก๊อกออกมานี่สิฮะ ใครมาโวยวายอยู่ข้างล่างลั่นบ้านเลยรีบลงไปดูดีกว่าอุ๊ยใครมาตะโกนหน้าบ้านฮะใครเนี่ยมาทำเสียงแวดแวดอยู่หน้าบ้านเราใครเนี่ยกล้ามากเลยนะมาโวยวายอยู่หน้าบ้านเราสามสาวมหัศจรรย์พี่เองมีอะไรปะ ฮะพี่มินนี่ใช่พี่เองพี่มินนี่โอ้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 พี่มินนี่คะมันมันมีมีธุระอะไรหรือเปล่าคะฮะพี่ต้องมีธุระด้วยเหรอพี่อะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเราสามคนนะก็เท่ากับพี่เป็นพี่ของเราสามคนนั่นแหละพอดีว่าพี่อะมาเที่ยวเมืองไทยช่วงเนี้ยที่เกาหลีโควิดระบาดพ่อพี่ก็เลยบอกว่ามินโซมินเซมินซึมอะมีบ้านดีสุดหรูอยู่ที่เมืองไทยโอ้โอ้โอ้จริงๆไม่ใช่บ้านของพวกเราหรอกค่ะพี่มินนี่เยี่ยมมาเยี่ยมมาดูก็รู้ว่าบ้านของเราสามคนแล้วไหนๆเราก็เป็นญาติกันช่วงที่พี่อยู่เมืองไทยอ่ะพี่ก็จะมานอนที่บ้านนี้นี่แหละฮะ แต่แต่แต่บ้านเราอ่ะหลังเล็กนิดเดียวนะคะพี่มินนี่ฮะเนี่ยนะหลังเล็กบ้านสองชั้นหลังออกจะใหญ่ไม่ใหญ่เลยค่ะแค่นอนกันสามคนก็คับบ้านแล้วอ่ะพี่มินนี่รวยจะตายไปนอนโรงแรมอะค่ะอย่ามานอนบ้านเราเลยฮะนี่กล้าไล่พี่เหรอนี่พี่มินนี่นะญาติแท้ๆยังจะไล่ได้เดี๋ยวพี่กลับเกาหลีเมื่อไหร่นะจะไปฟ้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายว่าสามแฝดมินโซมินเซมินซึมอะไม่ต้อนรับพี่มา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 ไม่ใช่ ค่ะพี่มินนี่ มินโซเขาไม่ได้จะไล่พี่มินนี่หรอก แต่บ้านเราอะเล็กจริง ๆ อยู่กันแบบแออัดแออัด อาหารการกินก็ลำบาก เดินทางไปไหนก็ลำบาก แถวเนี้ยไม่มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ พี่มินนี่อะไปนอนโรงแรมที่อยู่ติดกับรถไฟฟ้ามีอาหารอร่อยอร่อยสบายกว่าเยอะเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ถึงพี่จะรวยมีเงินเยอะ แต่พี่ก็ไม่อยากไปอยู่คนเดียวที่โรงแรม พี่อยากมาอยู่บ้านเรานี่แหละ เวลาพี่อยากได้อะไรอ่ะ จะได้มีพวกเราสามคนคอยทำให้คอยดูแลพี่ไง อ๋อ จะมาอยู่สบายๆ อยู่ฟรีๆ แล้วก็มีคนใช้อีกสามคนใช่ไหมคะพี่มินนี่ ฮะ กล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอ มินซึมใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ มินซึมอย่าพูดอย่างนั้นดี ไปไปไปเดี๋ยวมินโซจัดการเอง พวกเราสามคนน่ะรักพี่มินนี่ค่ะ ไม่อยากให้พี่มินนี่ลำบากเฉยๆ เดี๋ยวพวกเราหาโรงแรมดีๆให้เอาไหมคะ ไม่ไม่พี่ตัดสินใจแล้ว พี่บอกท่านพ่อท่านแม่ของพี่เราด้วย ว่าพี่จะนอนที่นี่ พี่ก็ต้องนอนที่นี่ บ้านเราอะเตียงไม่พอแล้วค่ะ พี่มินนี่ ถ้านอนอะสงสัยต้องนอนพื้นนะคะ ไม่เป็นไร พี่จะมาทั้งทีอะพี่เตรียมตัวพร้อมอยู่แล้ว พี่มีเตียงของพี่มาเอง พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งสุดที่รัก อยู่หน้ารั้วบ้านนู้นน่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปสำรวจในบ้านนะว่าพี่จะนอนตรงไหนดี เราสามคนอ่ะ ช่วยกันไปแบกของพี่เข้าบ้านด้วย มีเตียงสองชั้น มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้แต่งหน้า มีกระเป๋าเดินทางอีกสองใบ รู้เรื่องนะ ว้าว ไปเลือกดีกว่า เราจะนอนห้องไหนดีนะ แง่ทำไงดีอะพี่มินนี่สุดโหดจะมาอยู่กับเราให้ได้เลย เดือดร้อนหนักแล้วสามแฝดนินทาอะไรกันเด็กๆ ขนของให้พี่เรียบร้อยหรือยัง ค่ะค่ะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ นี่นี่รีบไปขนของก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ โอ้ยแย่แล้วเราแย่แล้วเรา โอ้โห ห้องนอนชั้นบน สวยดีนะเนี่ย แต่ทำไมเตียงมันเบียดกันเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ยฮะหนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะ อยู่กันสามคน มีเตียงทำไมต้องสี่เตียง แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอน ว้าว ห้องนี้สเปคเลย เดี๋ยวเราเลือกห้องนี้เลยดีกว่า ห้อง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 ฮะ อะไรเนี่ย มีหมาด้วยเหรอเนี่ย แล้วหมากระโดดขึ้นเตียงแบบนี้เลยอืมเขียนว่าอะไรเนี่ยเตียงเนี้ย เตียงของเบิร์ดเดย์อ๋อ เตียงของหมาอีกเตียงหนึ่งตายตาย เอาหมามาไว้ในห้องนอนเลยเหรอเนี่ยเด็กพวกเนี้ย ไม่ไหวไม่ไหว ไปไปชิวชิวชิวฉันไม่ชอบหมา ต่อไปเนี้ยเอาไปอยู่นอกบ้านเลย ชิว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 ห้อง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 หืมมาเห่าฉันเหรอ เดี๋ยวฉันเอาไปปล่อยวัดเลยหมานี่หมานี่ เราต้องคุยกับสามคนนั้นแล้ว ไม่ให้เลี้ยงหมาแล้วรำคาญเสียงเห่าชะมัดเลย มินซอมินเซมินซึมโอ้ยเหนื่อย พี่มันนี่มาเที่ยวยังไงเนี่ย ขนของมายังกับยายบ้าน นี่นี่นี่มินซอมินเซมินซึม เอาหมาตัวเนี้ยไปปล่อยวัดนี่สิ อิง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 ไม่เอาไม่เอา ฮ่าเบิร์ดเดย์เนี่ยนะ ไม่ได้หรอกค่ะ เบิร์ดเดย์พวกเราสามคนได้มาเป็นของขวัญวันเกิด พวกเราอ่ะรักเหมือนเป็นพี่น้องของเราเลยนะ ห้ามมาไปปล่อยเด็ดขาดค่ะพี่มินนี่ แล้วพวกเราก็ขนของมาให้พี่มินนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอ่ะอ่ะ แค่นี้ก็ต้องเสียงดังด้วยไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยแต่ห้ามเข้ามาในห้องนอนพี่เด็ดขาดนะเออพูดถึงห้องนอนพี่พี่จะใช้ห้องข้างบนเป็นห้องนอนพี่นะขนทุกอย่างอ่ะขึ้นไปไว้ข้างบนด้วยหาข้างบนมันห้องนอนพวกเรานะคะพี่มินนี่พี่มินนี่เป็นแขกก็นอนข้างล่างสิคะก็ใช่ไงพี่เป็นแขกพี่ก็ต้องได้ห้องดีที่สุดสิไม่ต้องเรื่องเยอะรีบๆขนของขึ้นไปจัดการห้องนอนให้พี่สวยงามส่วนหมาตัวเนี้ยถ้าอยากจะเลี้ยงก็อย่าให้มาวุ่นวายพี่รำคาญละกันนะโหอะไรกันเนี่ยอ่าทุกคนพี่ก็คงอยู่ไม่กี่วันไปจัดการให้มันเสร็จๆเหอะ โอ้โหว้าวห้องนอนของเราสวย perfect เด็กๆนี่ก็จัดห้องเก่งเหมือนกันนะเนี่ยอืมนอนพักดีกว่าเดินทางมาเหนื่อยๆเอ๊ะทำไมป่านี้เด็กๆยังไม่มากินข้าวกลางวันอีกล่ะเนี่ยนั่นสิชูกระบาวเราไปตามเด็กๆกันดีกว่าปะ ฮือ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 อ้าวเด็กๆจับกลุ่มกันร้องไห้ทำไมเนี่ยแล้วทำไมบ้านกลายเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมเตียงนงเตียงนอนถึงได้แออัดยัดเยียดมาอยู่ข้างล่างแบบเนี้ยเปลี่ยนบรรยากาศห้องนอนกันเหรอแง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 อิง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 เอาเบิร์ดเดย์ก็ร้องไห้ไปด้วยเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พี่ๆฟังสิมัวแต่ร้องไห้อย่างนี้จะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะเด็กๆอ้อยอ้อยอ้อยอะไรกันเนี่ยมีทั้งเสียงเด็กร้องไห้เสียงหมาหงุงหงิงแล้วก็มีเสียงใครมาตะโกนโวยวายอะไรอยู่ในบ้านฉันเนี่ยหา เธอเป็นใครอ่ะฉันก็เป็นเจ้าของบ้านนี้ไงห้อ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 งอย่ามาเห่านะเดี๋ยวฉันก็จับไปปล่อยวัดซะเลยนี่นี่นี่น้อยน้อยน้อยใครฮะเจ้าของบ้านเนี่ยอ้าวก็บอกว่าฉันไงฉันน่ะชื่อมินนี่เป็นพี่ของมินโซมินเซมินซึมมาจากเกาหลีบ้านเนี้ยน้องฉันอยู่ฉันเป็นพี่ฉันก็ต้องเป็นเจ้าของบ้านนี้สิรู้แล้วก็กลับไปกันได้แล้วมาโวยวายอยู่ได้ฉันเดินทางมาจากเกาหลีเหนื่อยเหนื่อยอยากจะพักผ่อนโอ้โอ้โอ้พี่มินนี่คะพี่สองคนเนี้ยเขาเป็นเขาเป็นเป็นป้าข้างบ้านใช่ไหมล่ะมาทรงเนี้ยรู้เลยวุ่นวายบ้านคนอื่นไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะพี่เปปเปอร์มินกับพี่ชูกบาวอ่ะเขาเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงค่ะหาเจ้าของบ้านตัวจริงแปลว่าอะไรทำไมต้องมีตัวจริงตัวปลอมด้วยคือเราอะมาอยู่บ้านพี่เปปเปอร์มินกับพี่ชูกบาวบ้านหลังใหญ่ๆข้างหลังอะค่ะแต่ว่าตอนวันเกิดพวกเราอะพี่เปปเปอร์มินกับพี่ชูกบาวอะซื้อบ้านหลังนี้ให้ให้เราอยู่กันสามคนเพราะฉะนั้นทางบ้านหลังใหญ่นู้นทางบ้านหลังเล็กนี้แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเนี้ยเป็นของพี่ชูกบาวกับพี่เปปเปอร์มินเขาค่ะอ้าวอ้าวอ้าวเหรอพี่ก็นึกว่าเป็นบ้านของเราสามคนอ๋อ พอจะเข้าใจแล้วที่เตียงนอนของเจ้าสามแฝดต้องลงมาอยู่ข้างล่างเด็กๆกับหมานั่งร้องไห้หงิงหงิงหงิงเพราะเธออะมายึดห้องนอนของเด็กๆใช่ไหมอ๋อ ไม่ได้ยึดค่ะหนูว่าเป็นแขกหนูก็ต้องได้นอนห้องที่ดีที่สุดสิคะพี่ๆไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเป็นแขกแล้วทำตัวไม่น่ารักเกเรไล่เจ้าของบ้านแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลยนะอ๋อหนูหนูอยากนอนห้องดีๆอะค่ะหนูอยู่ไม่กี่วันเองเดี๋ยวหนูก็กลับเกาหลีแล้วถ้าอยู่ไม่กี่วันเองก็ไปนอนโรงแรมสิจ๊ะมาเที่ยวอะนอนโรงแรมสะดวกจะตายจริงด้วยค่ะจริงด้วยค่ะพ่อกับแม่พี่อะก็รวยมากเลยนอนโรงแรมสองสามคืนไม่เดือดร้อนหรอกเนาะอ๋อคือคือ <laughs> เงี้ เอ้าร้องไห้อีกคนละอะไรกันเนี่ยคือความจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะหนูแอบหนีมาเมืองไทยเพราะที่เกาหลีโควิดระบาดเยอะมากเลยกิจการของพ่อแม่ก็ลำบากตอนนี้พ่อแม่หนูก็ไม่ค่อยมีตังค์แล้วค่ะหนูว่าหนีมาเมืองไทยและกะจะมาอยู่กับเด็กๆสามแฝดหนูไม่มีตังค์ไปอยู่โรงแรมหรอกค่ะพี่ๆเอ้ากลายเป็นงั้นไปหนูต้องขอพักอาศัยกับเด็กๆแล้วก็กับพี่ๆสักระยะนะคะตอนนี้บ้านหนูกำลังลำบากมากเลยถ้าอยากจะมาขออาศัยอยู่กับเด็กๆอ่ะมินนี่ก็ต้องน่ารักกับน้องๆคุยกับน้องๆดีๆมาอยู่บ้านน้องๆแล้วอย่าไปรังแกน้องๆเข้าใจไหมค่ะค่ะหนูขอโทษเด็กๆพี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่จะเป็นพี่ที่ดีขอพี่อาศัยอยู่ด้วยสักพักนะนะได้เลยค่ะพี่มินนี่ถ้าพี่มินนี่ลำบากเดือดร้อนแล้วบอกตั้งแต่แรกอ่ะพวกเราก็ให้พี่อยู่ด้วยอยู่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาจัดห้องนอนกันใหม่ให้สบายกันทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะช่วยพวกเราทุกคนทำงานบ้านด้วยพี่จะเป็นคนดีแล้วจ้าดีมากมินนี่ถ้าเป็นคนดีน่ารักเราก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขขอบคุณนะคะทุกคนมินนี่จะเป็นคนดีแล้ว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ